เนื่องจากอุตสาหกรรมไมซ์อย่างที่กิ่งเรียนตั้งแต่ข้างต้นว่ามีความสำคัญมากนะคะกับประเทศของเราเนี่ยนะคะเอ่อก็เลยอยากจะเรียนถามคุณสุภวรรณนะคะว่าตัวเลขคร่าวๆค่ะคุณสุภวรรณค่ะครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่พอจะมองเห็นเนี่ยว่าการสูญเสียในประเทศไทยเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณกิ่งค่ะในส่วนของ ไมซ์ เองเนี่ยซึ่งประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมการประชุมงานแสดงสินค้านะคะแล้วก็รวมทั้งอีเวนต์ด้วยเนี่ยปกติแต่ละปีเนี่ยเราสร้างรายได้เข้าสู่เศรษฐกิจโดยตรงจากการใช้จ่ายของนักเดินทางเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทนะคะซึ่งแน่นอนส่วนที่เราขาดไปตอนนี้ก็คือถ้าเราดูตามปีงบประมาณของภาครัฐที่เริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาจนกระทั่งกระทั่งถึงมีนาเนี่ยถือว่าเป็นสอง quarter แล้วนะคะ ยอดนักเดินทางจากเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ยลดลง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกมาประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอหลังจากที่เกิดโควิดเนี่ยคือตั้งแต่มกรามาจนถึง มีนาเป็น quarter ที่สองเนี่ยยอดตกฮวบเพราะว่า เดินทางไม่ได้ gathering ไม่ได้จัดงานต่างๆไม่ได้นะคะเอ่อมันก็เลยมี การลดลงของ งบประมาณที่เราคาดไว้นะคะเพราะฉะนั้นในไตรมาสสองเนี่ยเสียหายไปประมาณ สามหมื่น กว่าล้านบาทนะคะแล้วก็เราคาดว่าถ้า ยังควบคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วต่อยอดไปเนี่ยเลยเถิดไปจนถึง quarter ที่สามนะคะถึงมิถุนายนนั้นก็จะมีเพิ่มในการ loss นี้ไปอีกประมาณ สี่หมื่น กว่าล้านบาทนะคะซึ่งแน่นอนในอุตสาหกรรม ไมซ์ เราเนี่ยมันมีเราเรียกว่า value chain ที่มีความลึกไปกว่าท่องเที่ยวทั่วไปนะคะ อันประกอบไปด้วยอย่างเช่นเรื่องของการจัดงานเนี่ยก็ยังแบ่งแตกแขนงด้วยว่าการจัดงานประเภทอะไรจัดประชุมจัดงานแสดงสินค้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรืองานจัดอีเวนต์นะคะแล้ว supply chain ต่างๆเนี่ยก็ไม่ใช่มีแต่เรื่องของการจัดงานเรายังมีสถานที่จัดงานอีกซึ่งโรงแรมก็ไม่ใช่เฉพาะโรงแรมที่เป็นห้องพักโรงแรมที่มีห้องประชุมศูนย์ประชุมสถานที่จัดงานพิเศษต่างๆแล้วก็ผู้ที่ให้บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่
contractor นักการตลาดคนผลิตป้ายเมืองชุมชนวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยนี่คือองค์ประกอบที่ล้มหมดเลยในช่วงนี้ค่ะนี่คือผลที่เกิดขึ้นซึ่งก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์หรือปรากฏการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นทั้งโลกพร้อมกันแล้วก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เป็นเหมือนกันหมดทั้งโลกนะคะ ซึ่ง พวกเราทำงานกันในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาก็กว่า สามสิบ กว่าปีเนี่ยก็ไม่เคยเจออะไรหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดนี้มาก่อนนะคะ ก็ได้แต่หวังเพียงว่าเหตุการณ์นี้จะจบลงและคลี่คลายโดยเร็วนะคะ ทีนี้ ในขณะนี้เนี่ยทาง ที เซป ค่ะ คุณสุวรรณคะมีนโยบาย ในการที่จะรองรับสถานการณ์นี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของช่วงที่เกิดวิกฤตตอนนี้นะคะ สิ่งที่เราออกมาส่วนแรกเลยเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่พอเราเริ่มรู้เรื่องของโควิดเข้ามาในประเทศเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีการตั้งศูนย์ข้อมูลนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นศูนย์ข้อมูลโควิดนะคะ
ค่ะ
ของสสปน
ค่ะ
ถือว่าเป็นศูนย์ข้อมูลของอุตสาหกรรมไมซ์เลย
ค่ะ
ที่เราจะใช้สื่อสารกับลูกค้านะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่เราตั้งมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือใช้เว็บไซต์
ค่ะ
web-based ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท business event thailand dot com เนี่ยเป็น Single Message ที่สื่อสารมาตรการต่างๆของภาครัฐ
ค่ะ
แล้วก็การอำนวยความสะดวกให้กับผู้จัดงานชาวต่างชาติที่จะเข้าร่วมงาน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคนไทยผู้ประกอบการที่อยู่ในไมซ์ทั้งหมดได้รับรู้ข่าวสารนะคะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราคลิกเข้าไปในศูนย์ข้อมูลโควิดไมซ์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเรารวบรวมข้อมูลทางด้านไมซ์ของทั่วโลกมารวมอยู่ในที่นี่แล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสมาคมไมซ์นานาชาติของแต่ละประเทศหลักๆทั่วโลกหรือสมาคมหลักๆเนี่ยเขามีการออกมาตรการอะไรและช่วยเหลือแต่ละประเทศยังไงสามารถที่จะคลิกเข้ามาตรงนี้ได้ อันนี้คือสิ่งแรกที่ทำเพื่อที่จะ communicate crisis management ที่เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็มีการออกแคมเปญต่างๆ
ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเยียวยาผู้ประกอบการด้วยนะคะ รวมไปถึงมีการวางแผนฟื้นฟูในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะ เอ่อ ในขณะที่เกิดวิกฤตการณ์แบบนี้เนี่ยต้องถือว่า communication เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะ เราต้อง เราต้อง เอ่อ ภาษาอย่างพวกเราเราก็เรียกว่า we have to be on the same page คือรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ เอ่อ ทาง เอ่อ ภาครัฐเนี่ยกำลังดำเนินนโยบายอย่างไรอยู่ แล้วเราสามารถจะหาข้อมูลได้ที่ไหน อย่างหนึ่งที่ดิฉันในฐานะที่เป็นคนโรงแรม แล้วก็ต้องบอกว่า ที เซป เนี่ย เอ่อ ทำงานได้ดีมากๆเลยก็คือเราจะได้รับข่าวสารข้อมูลจาก ที เซป ทางอีเมลอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าขณะนี้ situation เป็นอย่างไร เหตุการณ์เป็นอย่างไร แล้วทาง ที เซป เอ่อ แนะนำให้ทำอะไรยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พวกเราภาคเอกชนเนี่ย เอ่อ รู้สึกดีใจอะนะคะ ที่ ที่ได้ ได้มี message ตัวนี้มาจากทางภาครัฐ แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคะ ทีนี้ในระหว่างที่ เอ่อ เรายังต้องใช้มาตรการที่เรียกว่า social distancing นะคะ คือวันนี้เรามาคุยกัน แต่เราก็ไม่ได้เจอหน้ากันแบบ แบบ face to face นะ แต่เราก็เห็นหน้ากัน เห็นรอยยิ้มซึ่งกันและกันเนี่ยนะคะ จาก เอ่อ ในช่วงนี้ก่อนที่สถานการณ์จะคลี่คลายเนี่ยนะคะ คุณสุพรรณมีการคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเริ่มเข้ามีบทบาทมากขึ้นนะคะ ทุกวันนี้เนี่ย เอ่อ ก็เลยอยากจะถามว่าถ้าในช่วงนี้ เอ่อ คุณสุพรรณมีคำแนะนำอะไรให้กับอุตสาหกรรมไมซ์อย่างพวกเราไหมคะ ในการที่จะเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ช่วยพวกเราในการที่จะทำให้เรายังสามารถดำเนินงานหรือดำเนินกิจการของเราไปได้อะค่ะ
ได้เลยค่ะ เรามีแคมเปญที่ออกมาชื่อว่า Virtual Meeting Space นะคะ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยในเรื่องของการที่เราไม่สามารถมาเจอกันหรือเราไม่สามารถมาพบกันเนี่ยมันจะมีเรื่องของการทำเรื่องออนไลน์ ซึ่งจริงๆ ส่วนนี้เป็นส่วนที่ ทำกันทั่ว โลกนะคะ คือเอ่อการที่จะ
ค่ะ
เจอลูกค้า face to face ไม่ได้แล้ว แต่ออนไลน์เนี่ยสามารถที่จะเป็นแพลตฟอร์มให้เราขับเคลื่อนตรงนี้ได้นะคะ นั้นในส่วนของสสปนเองเนี่ยเรามี innovation นะคะเป็นเป็นส่วนของการขับเคลื่อนให้ผู้ประกอบการของเราเนี่ย ปรับกระบวนทัศน์เข้ามา ปรากฏการณ์โควิดเนี่ยทำให้เราทำได้เร็วขึ้นนะคะ โดยที่เรานำเสนอตัวแคมเปญที่เรียกว่า วี เอ็ม เอส เนี่ยภายใต้แคมเปญนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม โครงการด้วยกันนะคะ โครงการแรกคือ
ค่ะ
Meeting Online นะคะ คือเอ่อเราจะมีการนำเสนอให้กับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงาน สถานที่จัดงานโรงแรม หรือแม้กระทั่งองค์กรหน่วยงานต่างๆ สมาคมต่างๆ ที่อยากจะ Meeting face to face กับลูกค้า อยากจะจัดการประชุมแต่จัดไม่ได้นะคะ เรามี offer ในส่วนของ webinar ให้นะคะ ซึ่งใน webinar เนี่ยสามารถเข้าได้เป็นร้อย account ร้อยคนสามารถที่จะเข้ามาดูได้ เพราะนั้นยกตัวอย่างเช่นการประชุมเอ่อ annual meeting ของสภาสมาคมใดสมาคมหนึ่งของสภาอุตสาหกรรมหอการค้า หรือแม้กระทั่งสมาคมที่ก้า ที เอ เราก็สามารถที่จะ
ค่ะ
sharing ประสบการณ์ ซึ่งตอนนี้เป็น pain point ของผู้ประกอบการอยู่ว่าเรามีแนวนโยบายในการขับเคลื่อนอย่างไร
ค่ะ
ผ่านตรง webinar ได้ ส่วนที่สองที่ให้บริการก็คือ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น e-learning platform แน่นอนพอพนักงานอยู่ทำงาน at home นะคะ หรือลดการทำงานลงเนี่ย เจ้าหน้าที่ขององค์กรต่างๆ รวมทั้งผู้บริหารก็อยากที่จะให้ เจ้าหน้าที่หรือพนักงานของเราเนี่ยเพิ่ม skill นะคะ up skill re skill เรามีตัว e-learning platform ซึ่งเราได้มีการทำการเชื่อมโยงกับพันธมิตรเรานะคะ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ต่างๆ ที่เป็น general skill อย่างเช่น พูดเรื่อง sales presentation พูดเรื่อง leadership communication ภาษาอังกฤษต่างๆ รวมอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ยังมี portal link ของออนไลน์ที่ให้ certificate นะคะ เราเอามา pool อยู่ใน e-learning platform ตรงนี้ เพื่อที่จะให้
ค่ะ
พนักงานต่างๆนะคะ ทั้งศูนย์ประชุม แล้วก็ผู้ประกอบการเราเนี่ยได้มีเวลาในการที่จะพัฒนาศักยภาพตัวเองเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะ cope เมื่อเหตุการณ์กลับมาปกติแล้ว และส่วนสุดท้ายเองที่เราออกแคมเปญก็คือเราเรียกว่า
ค่ะ
virtual event กับ hybrid event ข้อสามเนี่ยสำหรับผู้ประกอบการคนไทยต้องบอกว่า ตอนแรกคิดว่าห่างไกล ต่อมาแต่มาสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ ทั่วโลกก็เริ่มเอาส่วนนี้เข้าไปใช้มากขึ้นแล้ว เพราะนั้นนะมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นผู้จัดงานประชุมก็ดีหรือผู้จัดงานแสดงสินค้าซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ก่อนที่งานจะจัดเพราะตอนนี้งานเลื่อนออกไปเยอะมากนะคะ
ค่ะ
งานที่เกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมนะคะก็เริ่มที่จะเป็น second
ค่ะ
postpone แล้วนะคะตามศูนย์แสดงสินค้าหรือศูนย์ประชุมต่างๆ เพราะฉะนั้นงานจัดไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าผู้จัดงานไม่สามารถที่จะสื่อข้อมูลของงาน กับลูกค้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรา offer ตัว
ค่ะ
virtual event platform ไว้ให้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามาให้ข้อมูล
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องเมื่อถึงใกล้เวลาที่เกิดงานได้จริง อันนี้เราคาดการณ์ว่างานต่างๆเนี่ย sizing คงจะไม่เท่าเดิมแน่นอน เพราะมีการลดไซส์
ค่ะ
คนอาจจะไม่กล้ามาแสดงสินค้า คนอาจจะไม่กล้าเดินทางมา
ค่ะ
โดยเฉพาะในกลุ่มที่อยู่ต่างประเทศ ตัว Hybrid Event Platform เนี่ยจะช่วยให้ ผู้ซื้อและผู้ขายมาพบกัน แล้วผู้จัดงานก็สามารถที่จะนำเสนอกิจกรรมต่างๆภายในงาน
ค่ะ
แต่แทนที่จะอยู่ใน Physical ผ่านออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็ให้คนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นผลงานของเราจากช่องทางนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
ส่วนแคมเปญที่เป็นเรื่องของตัว Digital Platform เรามีอีกแคมเปญหนึ่งที่เราให้กับผู้ประกอบการที่เป็นสถานที่จัดงานนะคะ คือโรงแรมที่มีห้องประชุม
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ประชุม หรือสถานที่จัดงานพิเศษที่สามารถจัดงานอีเวนต์ได้ตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าแคมเปญนี้ก็คือจัดประชุมปลอดภัยไร้โควิดนะคะ ซึ่งเป็นแคมเปญที่เราให้
ค่ะ
financial support กับสถานประกอบการให้เขาเตรียมตัวทำอย่างไรให้สถานที่เขาเนี่ยปลอดภัยถูกสุขลักษณะอนามัยที่พร้อมที่จะให้บริการ ก็จะเริ่มตั้งแต่การให้แนวทางปฏิบัตินะคะ ของการเริ่มตั้งแต่การตรวจวัดอุณหภูมิ การตรวจประวัติของคนที่จะเข้าร่วมงานไปจนถึงเรื่องของการดูสุขลักษณะ มีเจ้าหน้าที่มา first aid นะคะในสถานที่ประกอบการ การล้างมือล้างเจล อุณหภูมิ หรือแม้กระทั่ง distancing ในการนั่งจัดนั่งให้ห่างกันไม่น้อยกว่ากี่เมตรก็ว่าไป
ค่ะ
ส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนที่เราให้ funding นะคะ เราให้ financial support กับสถานประกอบการ
ค่ะ
ซึ่งเราจะ on เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะ first come first serve อยากให้มาลงทะเบียน
ค่ะ
แล้วก็รับบริการตรงนี้ แล้วก็จะมีการอุดหนุนเรื่องของสนับสนุน สามหมื่น บาทต่อต่อสถานที่ประกอบการนะคะ มา
อืม
นำแนวนโยบายนี้ไป practice ไปปฏิบัติ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับลูกค้า เราจะนำ list ทุกคนที่นำนโยบายนี้ไปปฏิบัติเนี่ยอยู่ใน list ของอุตสาหกรรมไมซ์ที่สามารถที่จะ launch ออกไปนะคะ ให้กับลูกค้าให้ได้รับทราบว่าเขาปลอดภัยแน่นอน เมื่อเริ่มที่จะจัดงานได้จัดประชุมได้ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนของการให้การสนับสนุน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะโปรโมทด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็คือในช่วงของความร่วมมือปัจจุบันนี้ที่เราทำกับภาครัฐ แล้วก็เอกชนสมาคม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสมาคมงานแสดงสินค้า สมาคมจัดประชุมนานาชาติ สมาคมท่องเที่ยวในประเทศนะคะ
ค่ะ
หรืองานอีเวนต์ต่างๆเนี่ย เรามองว่าการที่เราต้องช่วยผู้ประกอบการ รวมไปถึง end user ของเราด้วยเนี่ย
ค่ะ
มีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีวิสัยทัศน์ที่จะขับเคลื่อน ไมซ์ เราสู่การเป็นอาเซียน ไมซ์ Institute นะคะนั้นก็จะมีเรื่องของการคุยการเตรียมพร้อมนะคะ สู่การพัฒนาบุคลากรเรื่องของไมซ์ซึ่งทำอยู่นะคะ เราก็มีเรื่องของการขับเคลื่อนในส่วนของมาตรฐาน เอ่ออย่างมาตรฐานของการประเมินความพร้อมของสถานที่จัดงานตอนนี้ทั้งอาเซียน สิบ ประเทศก็เอามาตรการเราเนี่ยไปใช้เป็นอาเซียน ไมซ์ Venue Standard แล้วนะคะเรายังมีเรื่องของการให้ข้อมูลซึ่งซึ่งสามารถที่จะเข้ามาดูข้อมูลได้นะคะในเว็บไซต์ของสสปนก็คือ mice event business business events thailand dot com หรือว่าจะเป็นส่วนของ mice capability นะคะซึ่งตรงนี้เราจะ feed information อย่างที่คุณกิ่งได้พูดไปเบื้องต้นว่าเรามีข้อมูลให้แม้กระทั่งเจาะลึกอย่างเช่นการจัดงานอีเวนต์อย่างยั่งยืนเนี่ยก็จะมีตัวแบบต้นแบบให้นะคะและที่สำคัญที่สุดตอนนี้หลายๆท่านที่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ
work at home ก็น่าจะ search เข้าไปในหาข้อมูลเรื่องของโควิดเรื่องของข้อมูลต่างๆในอุตสาหกรรม
ค่ะ
ไมซ์ ทั่วไปเรามี ไมซ์ Intelligence Center เป็นศูนย์ข้อมูล ไมซ์ นะคะที่สามารถที่จะให้ข้อมูลทั้งเจาะลึกในอุตสาหกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ไมซ์ กับเรื่องของแนวโน้มทางด้านธุรกิจอีเวนต์การประชุมงานแสดงสินค้าหรืออุตสาหกรรมต่างๆของประเทศนะคะสามารถที่จะเข้ามาคีย์แค่คำว่า
ค่ะ
ไมซ์ Intelligence Center ก็จะขึ้นมีบล็อกมี article ที่เรารวบรวมมาจากบล็อกนานาชาติที่มีความน่าสนใจอย่างเช่นการจัดงานแบบ festivalization เป็นยังไงการทำ personalization ให้กับการจัดงานต่างๆนี่ก็จะเป็นภาพรวมที่ช่วงนี้เราอัดเรื่องของการให้องค์ความรู้มากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะดีมากเลยค่ะเพราะว่าต้องถือว่าเราเรา turn วิกฤตให้เป็นโอกาสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะนะคะไม่ใช่ว่ามีวิกฤตแล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยก็ต้องถือว่าต้องเอาตัวเนี้ยมาเป็นโอกาสที่จะมาพัฒนาทั้งบุคลากรของเรานะคะในวงการการท่องเที่ยวในวงการไมซ์ของเราแล้วก็หันกลับมาดูเรื่อง standard ของห้องประชุมห้องจัดเลี้ยงห้องสัมมนาของเรานะคะว่าได้มาตรฐานหรือเปล่าทีนี้อยากจะรบกวนย้อนกลับไปถามคุณสุภวรรณเรื่องของเอ่อเอ่อเมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเรื่อง วี เอ็ม เอส campaign น่ะนะคะว่าอย่างที่เอ่อเรื่องของ meeting ออนไลน์ที่ใช้ webinar หรือว่าจะเป็น e-learning อะไรพวกนี้นะคะเอ่อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อ virtual event หรือพวก hybrid event พวกนี้มีค่าใช้จ่ายไหมคะถ้าภาคเอกชนสนใจอยากจะเข้าไป
ค่ะ
ร่วมโปรเจกต์หรือโครงการต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ค่ะโครงการทั้งสามตัวนี้ตอนนี้เราได้รับอนุมัติในส่วนของงบประมาณและคิดว่าน่าจะ on ได้นะคะส่วนของ Virtual ต่างๆที่เป็น วี เอ็ม เอส Campaign นี้น่าจะเริ่มได้ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้าเข้าเข้ามารับข้อมูลได้จากทางสสปน.แล้วก็ทางสมาคมนะคะที่เป็นพันธมิตรกับเราทั้งหมดเพื่อที่จะมอบหมายให้กับสมาชิกและตอนนี้เราก็มีรายชื่อแล้วก็มีเครือข่ายของผู้จัดงานทั้งเล็กผู้จัดงานไซส์ขนาด
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไปจนถึง large scale เนี่ยค่ะก็จะให้ข้อมูลตรงนี้ด้วยแล้วก็อยากจะให้มาใช้บริการกันเยอะๆโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
webinar เพราะว่า pain point ของทุกคนตอนนี้คือ เอ่อ ดิฉันคิดว่าการใช้ ไลน์ Message อย่างเดียวคุยกับลูกค้ามันไม่พอแล้วค่ะ มันเป็น Single Message นะคะ
ค่ะ
ทำยังไงที่เราสามารถที่จะใช้
ใช่ค่ะ
เอ่อ ตัว ตัวเสมือนจริงของการประชุมเลยเนี่ย
ค่ะ
ให้สามารถที่จะ gather ตัวลูกค้าให้หรือผู้ชมผู้ฟังให้เข้ามารวมกันได้มากที่สุด และที่สำคัญที่สุดเรามองว่าสมาคมต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็น เอ่อ เป็นผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ทิก้า ที เอ นะคะ หรือสมาคมต่างๆหอการค้า
ค่ะ
อุตสาหอุตสาหกรรมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เรามองว่าสิ่งที่เขาสามารถจะช่วยผู้ประกอบการได้เนี่ย
ค่ะ
ในขณะที่เขา gathering กันไม่ได้คือ
ค่ะ
ผ่านทาง webinar นี่แหละค่ะ sharing ประสบการณ์ให้ข้อคิดเห็นเพื่อที่ทุกคนจะได้กลับไปแล้วก็เอาประสบการณ์หรือข้อคิดเห็นจากการฟัง
ค่ะ
webinar เนี่ย เอ่อ ไปใช้นะคะ แล้วให้เกิดผลจริงขึ้นมาได้
ค่ะ ค่ะ ส่วนของ e-learning นี่สามารถเข้าไปในออนไลน์ของ ที เซ ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะเราจะเริ่มเดือนพฤษภาคม
หมายถึงเข้าไปในเว็บไซต์ ได้เลย ค่ะ
เข้าได้ใน business event thailand dot com นะคะ แล้วก็อีกแพลตฟอร์มนึงก็จะเป็น
ค่ะ
เอ่อ คีย์คำว่า MICE Intelligence Center นะคะตรงนี้ก็จะ
ค่ะ
จะเข้าไปได้ ส่วน MICE Capability เมื่อกี้ที่ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
จะมีเรื่องของโครงการในการทำ
ค่ะ
e-learning การเรียนรู้กับมหาวิทยาลัยนะคะ ตั้งแต่ เอ่ออาชีวะไปจนถึงระดับของ
ค่ะ
เอ่อ นักศึกษาในมหาวิทยาลัยที่เราจะทำโครงการร่วมกันทั่วประเทศกับมหาวิทยาลัยที่เป็นเครือข่ายกับเรา
ค่ะ
โดยการนำการเรียนการสอนเรื่อง
ค่ะ
MICE มาใช้นะคะ แล้วก็มีพาร์ทเนอร์หลายมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะ
ที่จะนำเรื่องของการเรียนออนไลน์ เพราะปัจจุบันนี้ เอ่อ มหาวิทยาลัยของเราก็เรียนกันออนไลน์ สอบกันออนไลน์แล้วด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณสุภวรรณได้คุยถึงเกี่ยวเรื่องจัดประชุมอย่างไรให้ไร้โควิด อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ เพราะมันเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสุขลักษณะนะคะ เรื่องของดูแลสุขภาพของผู้เข้าร่วมประชุมหรือเข้าร่วมงานเนี่ย ตัวนี้เนี่ย เอ่อ ทีเซปคิดว่าจะทำเป็นโปรเจกต์ต่อไปเลยใช่ไหมคะ หลังจากที่โควิดจบแล้วเราก็ยังดำเนินการตัวนี้ต่อไปถือเป็นมาตรฐานใช่ไหมคะ
เดินอยู่ค่ะ ค่ะ แต่ แต่เรา แต่เราอยากจะเริ่มตั้งแต่เดือนนี้นะคะ ให้ เอ่อเมษายนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้โรงแรมมาลงทะเบียน
ค่ะ
แล้วก็โรงแรมที่อยู่ในสมาชิกของโรงแรมไทย เพราะเป็นโครงการที่เราทำร่วมกับ ที เอช เอด้วยนะคะ
ค่ะ
โรงแรมที่ได้มาตรฐาน
ค่ะ
ที เอ็ม วี เอส ของเรา Thailand MICE Venue Standard นะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามานำแนวปฏิบัตินี้ไปใช้ตั้งแต่
ค่ะ
ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ค่ะ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมไปในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
extend ไปจน จนกว่างบประมาณจะหมดนะคะ
ค่ะ ก็ต้องถือว่าเป็น เอ่อ เป็นความร่วมมือที่ดีนะคะ ระหว่างภาครัฐแล้วก็เอกชนในการที่จะยกมาตรฐานของอุตสาหกรรม ไมซ์ ของพวกเรานะคะ ให้ ให้ได้มาตรฐาน เอ่อ แล้วก็เรียกว่าต้องเป็น above average ด้วย เอ่อ เหนือเกินมาตรฐานอย่างที่ เอ่อ ลูกค้า expect เอาไว้นะคะ ทีนี้ เอ่อ ทาง ที เซป มีแผนงานอะไรไหมคะ จากที่คือมันต้องมี business continuity plan หรือ recovery plan หลังจากที่
อืม
เราเราเห็นสถานการณ์เริ่มจะคลี่คลายแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีแพลนว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยถือเป็นประเทศแรกๆที่ organizer หรือว่าผู้จัดงานเนี่ยเขาคิดถึงเป็นประเทศแรกๆว่าเอ้ยฉันอยากจะกลับมาจัดงานละทำยังไงนะประเทศไทยเราถึงจะเป็นหนึ่งใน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 ประเทศในหัวใจของเขาเลยอะค่ะมีมีแผนงานยังไงบ้างคะ
ค่ะอันนี้มันจะเป็นอยู่ในช่วงที่เอ่อเราเรียกว่าเป็น recovery plan หรือช่วงฟื้นฟูเมื่อสถานการณ์คลี่คลายแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราระดมความคิดเห็นทั้งหมดร่วมกันกับผู้ประกอบการสมาคมด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ออกมาเป็นผลว่าในส่วนของการ recovery plan เนี่ย เอ่ออย่างแรกเลยคือเราคงต้องทำ road show ไปยังประเทศกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็แน่นอน
ค่ะ
ช่วงของประเทศกลุ่มเป้าหมายคงจะไม่ได้ข้ามทวีปไปยุโรปหรืออเมริกา เราจะมองไปในกลุ่มเป้าหมายใกล้บ้านเรา
ค่ะ
ซึ่งสามารถตัดสินใจเดินทางเข้ามาได้เร็วที่สุดนะคะ ก็คือในอาเซียนแล้วก็ในกลุ่มเอเชีย
ค่ะ
เราจะไปทำโรดโชว์เพื่อแสดงให้เห็นถึงมิตรไมตรี
ค่ะ
และเป็นการเชิญชวนเขา ให้เข้ามาในประเทศไทยพร้อมกันนะคะกับผู้ประกอบการ
ค่ะ
แล้วก็มีการนำเสนอ destination ใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น destination ที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมให้เหมาะสมสำหรับการต้อนรับนักธุรกิจ เพราะว่าอย่าลืมว่า MICE Traveler ไม่ใช่ tourist ทั่วไปเนาะเขาเป็นนักธุรกิจที่ที่มีคุณภาพในการใช้จ่าย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความคาดหวังในโปรแกรมต่างๆค่อนข้างสูงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการอัดฉีดการให้การสนับสนุนผู้ประกอบการที่เป็นผู้จัดงานนะคะ เราแบ่งออกเป็นสอง category ด้วยกันคือ domestic
ค่ะ
MICE ซึ่งแน่นอน เราจะคงจะต้องขับเคลื่อนในประเทศก่อนนะคะ เมื่อสถานการณ์เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ domestic การประชุมองค์กร ตอนนี้เรามีแคมเปญให้นะคะประชุม
ค่ะ
สอง วัน หนึ่ง คืนเป็นอย่างน้อย สี่สิบ คนต่อกลุ่มเนี่ย ให้เงินสนับสนุน สามหมื่น บาทนะคะในการที่จะช่วย funding การจัดงานของเขานะคะ
ค่ะ
รวมอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของประชุมองค์กรแล้วก็ท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะในส่วนของของตัว
ค่ะ
exhibition เองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการช่วยกันขับเคลื่อนดึง visitor จากทั่วประเทศเข้ามาเพราะว่างาน exhibition ที่เป็นในประเทศส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานของภูมิภาคนะคะเราก็จะจะช่วยเขาช่วยผู้จัดงานดึงทั้ง
ค่ะ
ผู้เข้าชมงานที่มาจากประเทศเพื่อนบ้าน ซี แอล เอ็ม วี นะคะแล้วก็ จี เอ็มเอส
ค่ะ
เนี่ยเข้ามาก่อน แล้วก็มีเรื่องของการพัฒนางานเขาทีนี้ในส่วนของ
ค่ะ
international เนี่ยก็จะมีเราเรียกว่าเป็น welcome back package นะคะซึ่งมีการเตรียมพร้อมตั้งแต่การอัดฉีดการให้การสนับสนุนแล้วก็การดึงงานใหญ่ๆเข้ามาในประเทศนะคะโดยเฉพาะงานที่เป็นกลุ่มของการรวมของผู้จัดงาน
ค่ะ
นะคะยกตัวอย่างเช่นงาน
ค่ะ
exhibition เนี่ยเขาก็จะมีสมาคมของผู้จัดงานทางด้าน งานแสดงสินค้าโลกหรือของภูมิภาคเนี่ย ดึงงานเหล่านั้นเนี่ยกลับมาจัดที่ประเทศไทยนะคะหรือ
ค่ะ
อิก้า สมาคม อิก้า ที่มีการประชุม
ค่ะ
ของผู้ประกอบการการประชุมของโลกเนี่ยดึงงานเหล่านั้นเข้ามาเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของประเทศไทยในการที่จะต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นในส่วนของงาน
ค่ะ
international ซึ่งเราคิดว่าอาจจะอยู่อีกช่วงหนึ่งเพราะว่าการเดินทางในช่วงของ
ค่ะ
international ที่จะข้ามมาหาเราได้โดยเฉพาะกลุ่มยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็อาจจะอาจจะยาวไปถึงปีหน้าค่ะแต่ว่าภายในปีนี้เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นก็จะเจาะในกลุ่มอาเซียนด้วยแคมเปญที่จะช่วยสนับสนุนในการดึงงานเข้ามาพร้อมกับผู้ประกอบการค่ะ
ค่ะ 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 เอ่อ ก่อนที่เราจะจากกันไปเพราะเวลาเราค่อนข้างจะจำกัดนะคะ เอ่อ อยากจะถามคุณ คุณ คุณต้นหรือคุณสุวรรณเนี่ยว่า บทเรียนที่เราได้เรียนวันนี้ที่พวกเราได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะในการเกิดวิกฤตการณ์ครั้งนี้เนี่ยคืออะไรคะ
อันนี้ในส่วนตัวนะคะที่เราเฝ้าดูสถานการณ์มาตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยอย่างแรกเลย
ค่ะ
ที่สุวรรณเห็นก็คือ เราเห็นมาตรการของ leader ในแต่ละประเทศ
ค่ะ
ที่เขาออกมา
ค่ะ
ทำมาตรการเพื่อที่จะป้องกันโควิดนะคะ leadership skill กับการเป็นผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อเราได้เห็นมาตรการตรงนั้นออกมา ส่วนที่สองเนี่ยที่ที่วันเห็นเนี่ยก็คือการที่ คนในในในโลกเนี่ยคือเนื่องจากประสบการณ์นี้มันเกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกเนี่ย ก็จะมี เห็นได้ชัดว่าไม่ได้เห็นแต่ส่วนตัวเองแล้วค่ะก็คือมองเห็นความเท่าเทียมกันของทุกคนทั่วโลกแล้วก็มองมากไปกว่า self center นะคะมองมากเพิ่มขึ้นแล้วก็มีผู้ประกอบการอย่างเช่นอย่าง Techsauce เนี่ยนำเวทีดีๆมา sharing ประสบการณ์นะคะให้กับผู้ประกอบการอื่นๆได้ได้แชร์ไอเดียได้แบ่งปันประสบการณ์ได้ข้อคิดใหม่ๆและที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราสามารถที่จะถอดบทเรียนจากการเกิดเหตุการณ์ปรากฏการณ์โควิดนี้ได้อย่างเป็นระบบด้วยซ้ำนะคะสามารถที่จะนำความคิดข้อคิดเห็นไปทำเรื่องของการ preparation แล้วก็การเตรียมความพร้อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยเฉพาะในเรื่องของการ ฟื้นฟูนะคะการทำงานอย่าง quick win เมื่อเหตุการณ์มันคลี่คลายขึ้น
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ ขอสุดท้ายจริงๆนะคะ ก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ ท่านที่เข้ามา ร่วม ฟังกับเราใน session นี้นะคะ ถามคำถามก็คือ คุณสุวรรณอยากจะได้ความร่วมมืออะไรจากภาคเอกชนบ้างคะ หลังจากที่ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแล้ว
ค่ะ
อยากจะให้ภาคเอกชนร่วมกับ ที เซค ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะในส่วนของเราเองเนี่ยเราเป็นภาครัฐนะคะเรามีหน้าที่ในการหรือบทบาทในการให้การสนับสนุนนะคะแต่การการจะเกิดงานได้นะคะเราก็ต้องมี ส่วนสำคัญที่สุดก็คือภาคเอกชนทั้งหมดนะคะที่อยู่ในอุตสาหกรรมไมซ์ซึ่งจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในช่วงนี้นะคะแต่ละปีจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเรื่องของการว่าจ้างงานได้ถึง แปดแสนกว่าอัตราในแต่ละปี
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยอัตราของการว่าจ้างงานก็ลดลงเราอยากจะให้ผู้ประกอบการเนี่ย ช่วยกันนะคะหนึ่ง เตรียมความพร้อม ของการกลับมาที่ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิมนะคะแล้วก็การให้บริการที่ประทับใจกว่าเดิม แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการช่วยกันในการที่สื่อสาร ในการทำการตลาดนะคะทั้งลูกค้าต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะในในช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าการทำงานโดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรม ไมซ์ และอุตสาหกรรมการบริการเรามี service เป็น เป็น product พิเศษการสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้านี่เป็น core product ที่จะต้องเกิดขึ้นในช่วงนี้ทำอย่างไรที่ เราสามารถที่จะนำ creative thinking นะคะรวมไปถึงเรื่องของการใช้นวัตกรรมเนี่ยแหละ กับ Technology เนี่ยเข้ามาปรับกระบวนทัศน์ shift mindset ของผู้ประกอบการเพราะว่าต้องขอบอกเลยว่า ผู้ประกอบการในบ้านเราเนี่ย ต้องแข่งขันในเรื่องของการใช้ Technology กับนวัตกรรมมากกว่าคู่แข่งขันอีกเยอะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงดีที่ที่ทำให้ทุกคนเนี่ย sit back แล้วก็ลงมาดูในการทำงานของตัวเองนะคะในพอร์ตของตัวเองว่าจะขับเคลื่อนกันอย่างไรให้ไวที่สุดค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเอมนะครับ พอดีคุณประชุมเนี่ยจะมี technical difficulties นิดนึงนะครับ อมฤตเนี่ยเป็น co-founder ของ Techsauce นะครับ ก็ผมว่าเวลาเราก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ในฐานะ เป็น คนที่จะต้อง moderate session ต่อไปก็ขอบคุณแทนคุณประชุมด้วยนะครับ คุณสุภาพครับที่มาให้ความรู้นะครับทางมุมมองทาง
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ซี เซ แล้วก็ เราก็หวังอย่างยิ่งนะครับในฐานะของทาง Techsauce เนี่ยว่าเราจะมาร่วมปั้น next generation next wave ของวงการ ไมซ์ นะครับ แล้วก็จะทำให้เป็นที่ยิ่งใหญ่เฟื่องฟูกลับมาอีกทีหลังจากโควิด สิบเก้า นี้เสร็จสิ้นไปนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ
ขอบคุณ ครับผม ครับ สวัสดีครับ